ครับช่างอ่านนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอการ repair Nand นะครับ ในกรณีที่ restore แล้ว ติด error สี่ศูนย์ศูนย์ห้า error เก้า สี่ศูนย์หนึ่งสาม สี่ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ ไอ พี Box นะครับ ครับ อันดับแรกคือ Disk Test ออกมาก่อนนะฮะ ครับ เลือกรุ่นที่เรา ใช้ในการ ไอ จะทำการ repair นะฮะ ครับ และกด extract disk data ออกมานะฮะ เราจะเห็นเป็น serial number นะฮะ โมเดลนะครับ แล้วก็รุ่น แล้วก็สีเนี่ย นะครับ อ่ะ โอเค ให้เรา copy ค่าพารามิเตอร์ต่างๆไว้นะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่งหลุด extracting data ครับ เปิด Notepad ขึ้นมาครับ ให้เราก๊อปค่าพารามิเตอร์นะฮะ ลงไปเก็บไว้ก่อนนะครับ Wi-Fi Bluetooth ไม่เป็นไรครับ ให้ปล่อยไว้นะฮะ จากนั้นนะครับ ให้ทำการ erase all นะครับ
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ พี่ลินคะ ไปด้วยกันนะคะ ไปสิจ๊ะ
อ่ะ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการ
ไปเช็ดตัวแล้วก็เปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะ
ปิดนี้ก็ได้ครับ ปิดโปรแกรมนะ อ่ะ แล้วก็เปิดใหม่ไปเลยนะครับ ง่ายดีนะฮะ แล้วก็ disk test นะครับ disk test เสร็จ แล้วก็ติ๊ก create partition นะครับ ติ๊กไว้นะครับ กับ update new info to disk นะครับ คือเราจะใช้แค่สองฟังก์ชันล่างนะครับ fast format the hard disk อันนี้เราจะไม่ใช้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยน serial นะครับ
งั้นพี่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ นะคะ
เอาค่าที่เราจดเก็บไว้ในโน้ต Notepad นะครับ มาทำการใส่คืนนะฮะ ให้ Copy แล้วก็วางนะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็น ไอตัวที่ เป็นสีชนิดเดียวกันที่เราใช้ใช้กับเครื่องที่เราต้องการจะรีนะฮะ อันนี้มันจะเป็น ห้า เอส นะครับ สีขาว อ่าโอเคครับ จากนั้นกด write ครับ อ่าครับ แล้วก็ลอง extract data ออกมาทีนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ให้เรา fix นะครับ แต่ create partition เนี่ย ติ๊กออกนะฮะ กด fix ครับ กด yes ทีนึง อ่ะ โอเคครับ แล้วก็ยกออกไป restore ได้เลยครับ ผ่านแน่นอนครับ ถ้า NAND เราดีนะ ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม
พี่มีงานด่วนจ้ะ พี่ต้องขอแอบออกไปก่อนนะ